โอ้ละพี่น้องฟังไว้ ให้ฮู้ความเด้อ บ้านจังหารเมืองเฮามีที่มาโดนตั้งแต่นาน เจ้าเมืองเชียงเฮียนพาพระภิกษุเดินทางไปช่วยสร้างพระธาตุพนม มาออดตัดบังบ้านเก่าพักก่อนลำจังหัน จังหันจวดจวดจวดสนุกวัน
สสดรฉลาดขามช่วง นายเสกสิทธิ์ไวยนิยมพงศ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด นายทศพลบวรโมทนายอำเภอจังหาร สจตุลธรขามช่วง สจอาคมเฉลิมแสน นายวิไลสุวรรณเมฆ นายกเทศมนตรีตำบลจังหาร พร้อมคณะสงฆ์ผู้นำท้องที่ท้องถิ่น และชาวบ้านจังหารทุกคน ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพถวายผ้าป่า ต้นดอกไม้เงิน และทำบุญวันบูรพาจารย์ วันคล้ายวันมรณภาพ พระครูเกศรวุฒิคุณ พระครูสุนทรสัจคุณ และหลวงพ่อพระปลัดโสจันทสาโร ในวันที่ 14-15 พฤศจิกายน 2568 ณ วัดบ้านจังหาร อำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ 14 พฤศจิกายน เวลา 10 นาฬิกา สสดรฉลาดขามช่วง รองประธานสภาผู้แทนราษฎร ประธานในพิธี จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย พระสงฆ์สวดพระพุทธมนต์ เวลา 11 นาฬิกา ถวายภัตตาหารเพล เวลา 13 นาฬิกา พิธีรำบวงสรวง เวลา 14 นาฬิกา แห่รูปเหมือนและผ้าป่าต้นดอกไม้เงินรอบหมู่บ้าน เวลา 16:49 นาทีถวายผ้าป่าและต้นดอกไม้เงิน กลางคืน ชมคอนเสิร์ตหมอลำวงใหญ่ ไฟแสงสีเสียงอลังการ คณะซานเล้าบันเทิงศิลป์ วันที่ 15 พฤศจิกายน เวลา 8 นาฬิกา ฟังพระธรรมเทศนา พระสงฆ์สวดมาติกาบังสุกุล พระสงฆ์อนุโมทนา เป็นเสร็จพิธี
จังหันจวดจวดจวดสนุกวันหลายเด้อ มือชอบพระมหารเสียงหัวเราะบ่เคยจางหายจากจังหันเป็นจังหันตำนานเล่าขานความท้องดีๆเมื่อเส้นบ่มีเสื่อมคลาย
งานนี้จำหน่ายสลากการกุศล สมทบทุนสร้างศาลาการประเรียน บัตรราคา 100 บาท ลุ้น 2 รางวัลใหญ่ วัว 2 ตัว จับรางวัลบนเวทีหมอลำคณะซานเล้าบันเทิงศิลป์ จึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชน และศิษยานุศิษย์ร่วมเป็นเจ้าภาพผ้าป่า ต้นดอกไม้เงิน และทำบุญวันบูรพาจารย์ โดยพร้อมเพรียงกันในวันที่ 14-15 พฤศจิกายนนี้ ณ วัดบ้านจังหาร ตำบลจังหาร อำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ด สนับสนุนงานประเพณีอันดีงามโดย สสดรฉลาดขามช่วง รองประธานสภาผู้แทนราษฎร และสจตุลธรขามช่วง
เอาหอยยิ้มเข้ามาไว้ในใจทุกรอยมน ทุกคนคือเจ้าบ้านใจงามมีเสน่ห์แสนดี โลกยังคงเวียนหมุน แต่ใจบริสุทธิ์คือทอง บ้านจังหารคือเพาะกล้าแห่งฝันและรัก จังหารจวด จวด จวด สนุกม่วนหลายเด้อ มื้อเช้าพร้อมอาหาร เสียงหัวเราะบ่เคยจางหาย จากจังหารเป็นจังหาร ตำนานเล่าขาน บ้านเฮาดีๆ ม่วนซื่นบ่มีเสื่อมคลาย เอาฮอยยิ้มเข้ามาไว้ในใจทุกรอยมน ทุกคนคือเจ้าบ้านใจงาม มีเสน่ห์แสนดี โลกยังคงเวียนหมุน แต่ใจบริสุทธิ์คือทอง บ้านจังหารคือเพาะกล้าแห่งฝันและรัก จังหารจวด จวด จวด สนุกม่วนหลายเด้อ มื้อเช้าพร้อมอาหาร เสียงหัวเราะบ่เคยจางหาย จากจังหารเป็นจังหาร ตำนานเล่าขาน บ้านเฮาดีๆ ม่วนซื่นบ่มีเสื่อมคลาย